หลากหลาย ชีวิต ลิขิตหมุนเวียนมีแปลก มีเปลี่ยน ปะปน เราควรรู้ค่า เมื่อเกิดมาเป็นคน อย่าให้ สับสน ปวดเสียน ทุกวิชาเป็นเครื่องมาอุ้มชู ให้เรารับ ความรู้เป็นหลัก ขอไฟ การเรียน ไม่เพียงการรัก เพราะเคยผิดหลัก จนเรียน ขอไฟความรู้ จากผู้เป็นหลัก ต้องแยกเรื่องรัก เรื่องเรียน
แม่จากฉะเชิงเทรามาป้าวันนี้
มาวันนี้มา
โอ้โหแม่มาเราก็อุ่นใจ
ร้องให้แม่เขาหน่อยหมี
กราบขอบพระคุณ
นี่ร้องสิ
กราบขอบพระคุณ
ไอ้หมี
กราบ
หมี
ละนะ
มึงร้องสิ
กูร้องแล้ว ไอ้ชิบหายเสียงได้แค่นี้จะสู้พระเอกไอ้อนันต์ก็ได้ยังไงเรา
นี่เอา เดี๋ยวใครครับรางวัลใครครับ
ใคร
อ๋อ
ไอ้ของเราคงไม่มีแบงค์ร้อยหรอก
ขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ทุกวันนี้
เป็นไง
มีพ่อชื่อว่าขุนศึกมเหสวนและพร้อมที่แม่นวลจันทร์
อืม
เราเนี่ยมาร่ำเรียนสำนักดาบ
ถูก
และวันนี้หวังที่จะกลับ ไปหาพ่อและแม่
นี่จะกลับแล้วเหรอเนี่ย
กูเห็นมึงคุยจังเลยมึงรวยนักรวยหนาแล้วมาอยู่วัดทำไมวะ
กูมาร่ำเรียน จริงๆแล้วกูจะเล่าให้มึงฟังเลยเดี๋ยวจะหาว่ากูเนี่ยโม้
ทำไมอ่ะ
มึงคุยเลยอ่ะ
จริงๆแล้วบ้านกูเนี่ยนะ ทั้งหลังเลยเนี่ยฝังมุกหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ประตูอ่ะ
ประตูเนี่ยฝังเพชร
ประตูฝังเพชรเสาบ้าน
ฝังมุก
หน้าต่าง ฝังมุกเหมือนกันเลย
เหมือนกันหมดทั้งหลังเลย
เฮ้ยถ้างั้นกูไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่กายจะมาจับกูฝังมุกเอาเข้าดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝังขวดน้ำมันตันโจได้
มึงคุยกับกูปะเนี่ย
คุยกับมึง
ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ทำไม
อีกอย่างหนึ่งหมาบ้านกูเนี่ย ฟันเหลืองหมด
กินขี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ เลี่ยมทอง
เฮ้ย หมาบ้านมึงเลี่ยมฟันทอง
เลี่ยมฟันทอง
ไปดูพ่อกู
ทำไม
ทำไม
เลี่ยมฟันหมา
อ้าว
อ๋อนี่ไม่รู้จะอำใครอำพ่อเลย
คุยทับแม่งไว้ก่อน
นี่บ้านกูรวยจริงๆนะเอาที่ว่าอยู่วัดเนี่ย
ยังไง จริงป่ะ
จริงๆบ้านฉันเนี่ยไฮดรอลิกทั้งบ้านเลยแม่เข้าไปเนี่ยไม่ต้องเปิดประตูเลย
รวยยังไง เป็นไง
กดรีโมท
อ๋อใช้รีโมทกด
กดรีโมทปุ๊บประตูเลื่อนเองเลย นอน
เป็นไง
กดสวิตช์ปุ๊บนี่ที่นอนแบกมาเลย
เฮ้ย
นอนไม่ต้องเก็บ
แล้วเวลากินคงกินข้าวเป็นไง
ฮะ
กินข้าวเป็นไง
กินข้าวก็กดสวิตช์
กดสวิตช์
มีจานมาเลยหนักไปซะนั้น
ยังไง
ห้องน้ำ เข้าเนี่ยนั่งขี้เนี่ยไม่ต้องล้างให้เปื้อนมือเลย
เฮ้ย
จริงๆกดสวิตช์ปุ๊บ
แล้วยังไง
จะมีมือออกมาจากในคอห่าน
โอ้โห
มาล้างให้เสร็จนี่
ไฮเทคมาก
แต่กูไม่ค่อยเข้าห้องน้ำหรอก
ทำไมอ่ะ
กูกลัวล้างๆอยู่ชิบหายไฟดับจะมากำไข่กูเข้า
มึงปัญญาอ่อนเขาทำมาไฮดรอลิกเฮ้ยไปบ้านมึงดีกว่า
เอางี้วันนี้จะชวนมึงสองคนไปที่บ้าน
จริงอ่ะ
ตูดถึงฟ้าปากถึงข้าวแน่นอน
มึงพูดแล้วนะ
ไม่มีคำว่าลำบากมีแต่คำว่าสบาย
หมูเห็ดเป็ดไก่ต้องเตรียมให้กูนะ
ไม่ต้องห่วงกับข้าวเนี่ย100
โอเค
อย่าง
จัดให้กูเลย
กูจัดให้มึง
เต็มที่
โอ้โห จะกินหมดไม่ได้ตั้ง100 อย่าง ไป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 อยากไป
อาทิตย์ขึ้นกลางวัน พระจันทร์ขึ้นกลางคืนไม่มีใครอาจฝืนกฎเกณฑ์ได้ ต่างคนต่างชีวิต
เดี๋ยวจะไปดูที่บ้านใหญ่ขนาดไหน
และจิตใจ ต้องสู้ทนกันไป ตามโชคชะตาจะละความดีจะไม่มีความจริงนั่นคือยอดใหญ่ยิ่งสิ่งสูงค่า พระคุณบิดร และมารดาสุดปรารถนา ของผู้ทรงคุณ ไปด้วยกันเลยเพื่อน
อย่าลืมนะตูดถึงฟ้าปากถึงข้าว
ไปไปไป ไปทางไหนเนี่ย
นายสิงห์
ไปทางจังหวัดนนท์เปล่า
จากสำนักดาบสุโขทัยมุ่งหน้ากลับเมืองด่านกาญจนบุรี
เอาหยุดทำไมอ่ะ
ถึงแล้วบ้านกู
เดี๋ยวอะไรนะ
ถึงแล้วบ้านกู
มึงเล่นไวไปปะเนี่ย
จะเล่นช้าทำไมเล่า
ที่ผายเดี๋ยวเวลาไม่พอก็ต้องทำขวัญกันอีก
นี่วนรอบเดียวถึงบ้านแล้ว
ถึงแล้ว
มันไวไปป่ะเอางี้เดี๋ยวกูรอหน้าบ้านแล้วกัน อย่าลืมนะเป็ดกับหมูจัดการให้กูด้วย
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวกูจัดให้เลย
อย่าลืมจัดการให้กู
โอ้โหมึงเล่นไวจริงๆเลยนะ
รวดเร็วทันใจครับสไตล์ดวงเก้า
แม่เขายังดูไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เล่นไวมากเดี๋ยวก็เรื่องไม่พอ
พ่อครับแม่ครับอยู่หรือเปล่าครับ
เสียงใครนะเสียงใครลูก
นายสิงห์เองครับ
อ๋อนายสิงห์หรอกหรือ เอ็งมาช้าไปซะแล้วหลานชาย เมื่อ2 วันก่อน กษัตริย์สังกทัตแห่งหงสาวดี ยกทัพเข้าตีเมืองด่านกาญจนบุรี พ่อของเอ็ง แม่ของเอ็งและน้องชาย ต้านศึกใหญ่ไม่ไหว ลุงรู้ข่าวร้าย ว่าพ่อของเอ็งคุ้นศึกมเหสวน แม่โดดจันทร์ และน้องชายของเอง ถูกกษัตริย์สังกทัตแห่งหงสาวดี ฆ่าตายหมดแล้วละหลานเอ้ยนายสิงห์
ไม่ ไม่พ่อ แม่น้อง
ร้อนเหรอแม่เอาพัดตั้งเนี่ยใส่หน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เย็น หมดหนาวแล้ว
ไอ้สังฆทัต
อากาศร้อนที่ผายแล้วเป็นเฮียอะไรฝนไม่ตกวันนี้
ใช่
มึงทำร้ายแม่กู
อยากกลับ
และน้องกู ไม่ว่ากูเจอมึงที่ไหนกูจะ ซับซับซับ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็ดกูปะวะเฮียสับแล้วเฮ้ย
เฮ้ยบอกว่าต้องสับมากเอาไว้เคี้ยวมั้ง
นับต่อจากนี้เป็นต้นไป กู จะฆ่ามึง
เฮ้ยหมูแน่เลยสับหนักเกิน
สงสัยกระดูกจะแข็ง
กูจะฆ่าฆ่าฆ่าซับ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 
ไอ้ไงสิง
อันนั้นไก่ปะเนี่ยสับ
อย่าสับเยอะแบ่งไว้เคี้ยวมั่ง
เพราะฉะนั้นมึงกับกู เห็นดีกัน
ความโกรธความแค้นของนายสิงห์ที่มีต่อหงสาวดี
ไอ้สังฆทัต มึงลูกน้องไอ้สังฆทัตใช่ไหม
ใครสับกัน
มองเห็นเพื่อนทั้งสองตาลาย
เฮ้ยใครสับกันครับ
เป็นชาวหงสาวดี
เดี๋ยว
ไอ้หมีจับ
เฮ้ย
ไอ้หมีจับจับไว้จับจับ
ไป ไป
ไอ้หมีจับไว้
ปล่อยกู ปล่อย ปล่อย ปล่อยหมีหมี
ฮะ
หมีปล่อยเขาเหอะ
ทำไมอ่ะ
เขาแสบ
ไม่เอายาสีฟันหลอกกันแล้ว
ได้ที่ไหนก็ได้แต่ภายนอกภายในยังไม่ได้เดี๋ยว
มึงไอ้สังฆทัต
เดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยววิญญาณผีเป็ดผีไก่เข้าสิงไงเนี่ยจำไม่ได้ไงเพื่อนมึงมากับมึงเนี่ย
ตอนนี้นะเป็ดไก่ มึงไม่ได้กินกันแล้ว
อ้าว
เพราะว่าตอนนี้ ไอ้สังฆทัตทำร้ายแม่กูทำร้ายน้องกูจนหมดสิ้นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วพ่อมึงอ่ะ
ส่วนพ่อกูไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนหรือพ่อกูตายวะ
มึงจำไม่ได้แล้วมึงเคยเล่าให้กูฟังว่าพ่อมึงคนหนังเหนียว
อยู่ยงคงกระพัน
ถูก
คนตายเนี่ยมันต้องมีศพ
กูว่า
นี่ไม่มีศพ
ออกไปตามหาพ่อมึงดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพ่อขุนศึกมเหสวน นั้นต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆเลย
กูคิดว่าอย่างนั้น
หลังจากนั้นเป้าหมายต่อไป
คนตายต้องมีศพมีร่าง
คือเราจะฆ่า
ยังมีความหวังและ
ไอ้สังฆทัต
เอาสิเพื่อน
แสงสว่างของนายสิงห์
ไปสืบหาซิว่าพ่อกับแม่อยู่ที่ไหน
เรื่องราวที่ผ่านมาในหยดน้ำตาที่ล่วงหล่น
ติดตามชมครับ
กูต้องเก็บความเจ็บแค้นที่สุดแสนจะสับสน จะตามล่าพาหัวใจ จะตามมึงไปทุกแห่งหน อยากจะรู้ต้องดูให้ชัด ว่ามึง เป็นสัตว์หรือว่าเป็นคนหัวใจดูประทูเดือดอยากรู้ว่าเลือดมึงใส่หรือคน กูจะทนไม่ถอยท้อ วันนี้กูขอดับเครื่องชน คนบางคนนิสัยแคบแต่ใจกูแสบไม่ยิ่งกว่าพริกป่น จะตามล่าดับอนาคต ให้มึงนั้นหมดทั้งอิทธิพล
เอาสิเพื่อน
กูจะฆ่ามึง
ไปตามหาพ่อมึงกัน
เดี๋ยวกูช่วยมึงอีกแรงหนึ่ง